สงกรานต์นี้ไปเล่นน้ำที่ไหนได้บ้าง ไปเล่นข้างๆ คุณได้ไหมคะ แต่ถ้าจะให้ดีต้องไปกับคันนี้เลย BMW X2 20i M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ หลายๆท่านคงกำลังมองหารถ BMW สวยๆ สักคัน ไปเที่ยวรับสงกรานต์กันแล้วใช่ไหมคะอาอายขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ BMW X2 20i M Sport ค่ะ รถคันนี้เป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยนะคะนำเข้ามาปี 2017 ค่ะ
คันนี้ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 65,000 กิโลเมตรนะคะ
พิเศษค่ะ BSI 10 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่ะ
ว้าว คันนี้นะคะ BSI Warranty เขาสตาร์ทปี 2018 นะคะ Warranty ก็คุ้มครองไปเลย 5 ปี มาพร้อมราคาสุดพิเศษค่ะเพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ งั้นเรามารับชมรีวิวกันเลยนะคะ BMW X2 คันนี้สีสวยมาก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมกับสีฟ้า Mizuno Blue ค่ะ โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอน ด้านในเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีดำนะคะ พิเศษมากเบาะเขาเดินตะเข็บได้สีน้ำเงินด้วยนะ เข้ากันกับสีของรถเลยค่ะ มาดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าไตคู่สีดำตัดขอบโครเมียม ดีไซน์แบบเก๋ๆค่ะ ดีไซน์กลับหัวนะคะ ไฟหน้าของเขาค่ะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ด้วย มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะคันนี้ และหล่อสุดๆเลย มาพร้อมชุดแต่ง M Sport X นะคะ เป็นสี Frozen Grey ค่ะ ตัดกันกับสีฟ้าของตัวรถนะคะ ให้ลุคที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร 2,000 ซีซี Twin Power Turbo ค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 192 แรงม้า ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะคะ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อแบบ S Drive ค่ะ BMW X2 20i M Sport คันนี้นะคะ เป็นรถ SAC Sport Activity Coupe ค่ะ ดีไซน์ด้านข้างของเขาโดดเด่นเลยนะคะ ส่วนท้ายจะมีการดีไซน์ลาดลงต่ำสไตล์สปอร์ตคูเป้ใครที่ชอบรถแบบนี้นี่ คันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ล้อของเขาค่ะเป็นล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะคะ ลาย Wide Spoke สี Orbit Grey ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับยางมิชลินปี 2021 ด้วยนะคะ ใหม่ด้วย ใช้ได้อีกนานเลยละค่ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวบริเวณนี้ด้วยนะ ตัวประตูของเขามาพร้อมกับระบบ Comfort Access ค่ะ สอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อก แตะมือที่บริเวณขีดด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นการล็อกรถนี่มีสัญญาณไฟแจ้งนะคะ ว่ารถได้ทำการล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ การดีไซน์ตกแต่งนะคะ ขอบประตูขอบหน้าต่าง เป็นสีดำเงา High Gloss Black rack หลังคาก็สีดำเงานะคะ ตัดกันกับสีฟ้าทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็เท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านล่างของเขาค่ะ ชุดการตกแต่งเป็นแบบ M Sport สี Frozen Grey นะคะ นี่เป็นสีเทายาวไปจนถึงส่วนท้ายของรถเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ บริเวณเสา C-pillar ของ X2 คันนี้จะมีโลโก้ BMW โดดเด่นสะดุดตาอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ มองแล้วก็รู้เลยว่านี่คือรถ BMW X2 ค่ะ บริเวณส่วนท้ายของ BMW X2 คันนี้โดดเด่นด้วยไฟท้ายนะคะ ดีไซน์แบบ L shape เส้นสายของเขาสวยงามมาก ๆ เลยล่ะค่ะ ด้านล่างนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องมองหลังช่วยในการถอยจอด มาพร้อมท่อคู่ ชุดแต่ง M Sport สี Frozen Grey นะคะ รอบคันเลย และจุดเด่นของ BMW X2 คันนี้คือบริเวณฝาท้ายของเขาค่ะ สามารถเปิดปิดได้ง่าย ๆนะคะ ด้วยการกดไปที่บริเวณโลโก้ BMW ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะสอดเท้าเข้าไป เพื่อที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านในกว้างมาก ๆ เลยนะคะ คล้ายๆ BMW X1 เลยค่ะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลย และก็เพิ่มขนาดได้ด้วยการพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็จะมีขนาดกว้าง แล้วก็ลึกไปถึงด้านใน สามารถวางถุงกอล์ฟหรือว่าเต็นท์ก็ได้ และเขาก็ยังมีที่บังสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราวางของที่มีความสูงขึ้นมา ก็สามารถถอดเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันค่ะว่าจะสะดวกสบายขนาดไหนค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X2 20i M Sport คันนี้นะคะ ดีไซน์มาเป็นโทนสีดำค่ะ จะมีการตัดขอบโครเมียม แล้วก็มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะก็เป็นโทนสีดำนะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าค่ะ เดินด้ายสีฟ้านะ เข้ากันกับตัวรถเลยให้ความรู้สึกสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะสามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ และนอกจากนี้ฝั่งผู้ขับขี่ก็มี Memory Seat มาให้ 2 ตำแหน่งด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport 3 ก้านจับกระชับมือนะคะ ฝั่งขวาค่ะจะสามารถควบคุม Entertainment ต่างๆ ได้นะคะ การอำนวยความสะดวก ฟังก์ชันต่างๆ ของจอ iDrive มีมาให้ครบถ้วนนะคะ จอขนาด 8.8 นิ้วค่ะ สามารถทัชสกรีนได้นะคะ หรือว่าควบคุมการใช้งานผ่านปุ่ม iDrive ก็ได้ ถัดลงมาค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 3 โหมดนะคะ Eco Pro Comfort และ Sport ค่ะ พร้อมลุยรับสงกรานต์นี้แน่นอนค่ะ และเขาก็ยังมีฟังก์ชันระบบ Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ มองขึ้นไปด้านบนค่ะ โดดเด่นมาก ๆ เลย X1 ไม่มีนะคะ มีใน X2 ค่ะ หลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วย สามารถเปิดปิดได้ง่าย ๆ เลยนะคะ มองขึ้นไปด้านบน รับชมวิวด้านนอกได้เลย นั่งใน BMW X2 คันนี้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยล่ะค่ะ ห้องโดยสารด้านหลัง BMW X2 นั่งสบายไม่อึดอัดนะคะ พื้นที่ Legroom ก็ยังมีเหลือ Headroom ก็เหลือนะคะ แล้วก็มองขึ้นไปเห็นหลังคากระจกด้วยเนี่ย ก็จะสามารถทำให้รับชมวิวได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ การตกแต่งบริเวณประตูมีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะลำโพงมีมาให้รอบทิศทางเลย คันนี้มาพร้อมกับที่วางแขนนะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำด้วยค่ะ แต่ว่าไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับชมรีวิว BMW X2 20i M Sport คันนี้แล้ว อยากจะขับไปเที่ยวสงกรานต์นี้กันเลยใช่ไหมล่ะคะ คันนี้นะคะ BMW X2 20i M Sport รถประกอบนอกนำเข้าปี 2017 นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงประมาณ 65,000 กิโลเมตรเท่านั้น BSI และ Warranty ของเขาพิเศษจริง ๆ ค่ะ BSI Warranty เนี่ยเขาสตาร์ทปี 2018 คันนี้ BSI นะคะ คุ้มครอง 10 ปีเลยนะคะ หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรค่ะ Warranty คุ้มครอง 5 ปีนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่คุ้มมาก ๆ เลยล่ะค่ะ เขาราคาก็พิเศษด้วยนะเพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบรถ BMW สีสวยๆ จี๊ดจ๊าดโดดเด่นสะดุดตานะคะ ขับไปไหนมีแต่คนมองเนี่ย ต้องจัดคันนี้เลยนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ สามารถติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ ได้ใหม่นะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ หรือว่าหากมีรถ BMW รุ่นไหนที่คุณกำลังสนใจอยู่ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ